Samsung เปิดตัวผลิตภัณฑ์อะไรน่าตื่นเต้นบ้างในงาน Galaxy Unpacked ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ SmartPhone พับได้สุดล้ำ ไปจนถึงสมาร์ทวอทช์และหูฟังไร้สายใหม่ล่าสุด งานแสดงผลิตภัณฑ์ประจำปีของ Samsung ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ในรายงานพิเศษนี้ เราจะไปดูผลิตภัณฑ์เด่นที่ขึ้นเวทีระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม และสำรวจว่า Samsung อาจมีเซอร์ไพรส์อะไรในงาน Galaxy Unpacked ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ทุกคนรอคอย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยอันน่าตื่นเต้นไปกับนวัตกรรมล่าสุดของ Samsung ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Samsung สร้างกระแสด้วยการเปิดตัว SmartPhone พับได้รุ่นที่ สาม ได้แก่ Galaxy Z Fold สาม และ Galaxy Z Flip สาม อุปกรณ์ล้ำสมัยเหล่านี้มาพร้อมการปรับปรุงความทนทานอย่างมาก ทั้งการกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกแปด กรอบอลูมิเนียมที่แข็งแกร่งขึ้น และกระจกกับฟิล์มกันรอยที่ทนทานขึ้น ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดร้อยแปดสิบแปด อันเร็วปานสายฟ้าของ Qualcomm พร้อมรองรับ ห้าจี อย่างเต็มที่ SmartPhone พับได้เหล่านี้วางมาตรฐานใหม่ให้กับนวัตกรรมมือถือด้วย Z Fold สาม ที่เปิดออกเผยหน้าจอขนาดใหญ่ถึง เจ็ดจุดหก นิ้ว และ Z Flip สาม ที่มีดีไซน์กระทัดรัดหรูหรา Samsung ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของผู้ใช้ได้อย่างครบถ้วน Samsung ไม่ได้ทำให้ SmartPhone พับได้ของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ยังเพิ่มการรองรับ S Pen สำหรับ Galaxy Z Fold สาม ด้วย ช่วยให้ผู้ใช้จดบันทึกและวาดภาพได้อย่างแม่นยำบนหน้าจอขนาดใหญ่ และยืดหยุ่นของอุปกรณ์ S Pen โฟร์ Edition และ S Pen Pro มีอัตราการหน่วงต่ำกว่า และสามารถคัดลอกวางระหว่างอุปกรณ์ Galaxy หลายเครื่องได้ด้วย แม้ว่ากล้องใต้จอของ Z Fold สาม ยังคงมองเห็นได้ชัด แต่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญในการมอบประสบการณ์การรับชมที่ดื่มด่ำและต่อเนื่องมากขึ้น การเพิ่มเติมเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Samsung ในการปรับปรุง SmartPhone พับได้ของพวกเขา นอกจาก SmartPhone พับได้ Samsung ยังเปิดตัว Galaxy Watch สี่ และ Watch สี่ Classic ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกลยุทธ์สมาร์ทวอทช์ของ Samsung เนื่องจากเป็นอุปกรณ์รุ่นแรกที่ใช้แพลตฟอร์ม Wear โอ เอส สาม ใหม่ ซึ่งพัฒนาร่วมกับ Google และ Fitbit ด้วยประสิทธิภาพที่เร็วขึ้น การออกแบบที่สวยงาม และฟีเจอร์ติดตามสุขภาพขั้นสูงอย่างการวิเคราะห์องค์ประกอบของร่างกาย นาฬิกาเรือนนี้จึงดึงดูดทั้งผู้บริโภคที่ใส่ใจแฟชั่น และผู้ชื่นชอบการออกกำลังกาย ท้ายสุด Samsung ยังเปิดตัวหูฟังไร้สาย Galaxy Buds สอง มาพร้อมระบบตัดเสียงรบกวน Active คุณภาพเสียงน่าประทับใจและใส่สบาย ในราคาที่คุ้มค่า ปี สองพันยี่สิบสอง Samsung ปรับปรุง SmartPhone พับได้อีกขั้นด้วยการเปิดตัว Galaxy Z Fold สี่ และ Z Flip สี่ อุปกรณ์รุ่นที่ สี่ เหล่านี้มาพร้อมดีไซน์ที่สวยงามยิ่งขึ้นด้วยบานพับและขอบจอที่บางลง ทำให้พกพาได้สะดวกยิ่งขึ้น Z Fold สี่ มีหน้าจอด้านนอกที่กว้างขึ้น เพื่อการใช้งานแบบ SmartPhone ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ในขณะที่ Z Flip สี่ มีหน้าจอด้านนอกขนาดใหญ่ขึ้น ช่วยเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานโดยไม่ต้องเปิดอุปกรณ์ ทั้งสองรุ่นมีความทนทานที่เพิ่มขึ้นประสิทธิภาพที่เร็วขึ้นด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และกล้องที่ดีขึ้นด้วยความสามารถในการถ่ายภาพในที่แสงน้อย Samsung ยังปรับแอปต่างๆ ให้เหมาะสมกับรูปแบบ SmartPhone พับได้มากขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ในปี สองพันยี่สิบสอง Samsung ยังคงร่วมมือกับ Google ในการเปิดตัว Galaxy Watch ห้า และ Watch ห้า Pro ที่ใช้งาน Wear โอ เอส Smart Watch เหล่านี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ Bioactive ใหม่ที่อยู่ใกล้ผิวหนังมากขึ้น ทำให้ติดตามสุขภาพได้แม่นยำขึ้น ตั้งแต่อัตราการเต้นของหัวใจไปจนถึงรูปแบบการนอนหลับ Watch ห้า Pro มาพร้อมตัวเรือนไทเทเนียมที่ทนทานกว่า และหน้าปัดซัฟไฟร์คริสตัลตอบโจทย์ผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้ง ด้วยประสิทธิภาพที่เร็วขึ้น อายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้น และระบบนิเวศของแอป Wear โอ เอส ที่กำลังเติบโต ซีรีส์ Galaxy Watch ห้า จึงทำให้ Samsung ครองตำแหน่งผู้นำในตลาดสมาร์ทวอทช์อย่างมั่นคง Samsung ก้าวไปอีกขั้นด้านความยั่งยืนกับผลิตภัณฑ์ในปี สองพันยี่สิบสอง บรรจุภัณฑ์สำหรับ SmartPhone พับได้ผลิตจากกระดาษรีไซเคิลทั้งหมด ในขณะที่ส่วนประกอบบางอย่างของ SmartPhone Galaxy Z และ Buds สอง Pro ใช้วัสดุจากอวนจับปลาที่นำมารีไซเคิล ซึ่งปกติจะลงเอยในมหาสมุทรและก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Buds สอง Pro ผลิตจากวัสดุรีไซเคิล รวมถึงพลาสติกหลังการบริโภค ด้วยการใช้แนวปฏิบัติที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในกระบวนการผลิต Samsung แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยไม่ลดทอนคุณภาพหรือนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ มาถึงปี สองพันยี่สิบสาม Samsung แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญในรูปแบบ SmartPhone แบบพับได้อีกครั้ง ด้วย Galaxy Z Flip ห้า และ Z Fold ห้า แม้ว่าการอัปเกรดจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าที่จะสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ แต่อุปกรณ์รุ่นที่ ห้า เหล่านี้ก็ยังน่าประทับใจด้วยดีไซน์ที่ปรับปรุงใหม่ ความทนทานที่เพิ่มขึ้น และประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น โดยใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง หน้าจอด้านนอกของ Z Flip ห้า มีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างมากเป็น สามจุดสี่ นิ้ว เพิ่มพื้นที่สำหรับการแสดงการแจ้งเตือนและมากขึ้นในขณะที่ Z Fold ห้า มาพร้อมดีไซน์ที่บางลงและเบาลง ทำให้ถือและพกพาได้สะดวกยิ่งขึ้น งาน Galaxy Unpacked ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ยังมีการอัปเดต Smart Watch โดย Galaxy Watch หก และ Watch หก Classic อุปกรณ์เหล่านี้มาพร้อมหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น ประสิทธิภาพที่เร็วขึ้นด้วยชิปเซ็ต Exynos ดับเบิลยู เก้าร้อยสามสิบ ใหม่ และความสามารถในการติดตามสุขภาพที่ล้ำหน้ายิ่งขึ้น เซ็นเซอร์ Bioactive ได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ทำให้สามารถตรวจจับภาวะหยุดหายใจขณะหลับ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการนอนหลับที่ละเอียดขึ้น Samsung ยังแนะนำหน้าปัดนาฬิกาใหม่ และอินเทอร์เฟซผู้ใช้ที่ปรับปรุงแล้วทำให้ประสบการณ์การใช้งานดูสดใหม่และใช้งานง่ายขึ้น โดยการปรับปรุงเหล่านี้ ซีรีส์ Galaxy Watch หก จึงตอบโจทย์ผู้ใช้ทั่วไปและผู้ชื่นชอบฟิตเนสได้เช่นเดิม สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในงาน Galaxy Unpacked ปี สองพันยี่สิบสาม คงเป็นการเปิดตัว Galaxy Ring อุปกรณ์แหวนอัจฉริยะตัวแรกของ Samsung แม้จะยังไม่มีรายละเอียดมากนัก แต่บริษัทก็ได้แย้มถึงคุณสมบัติการติดตามสุขภาพขั้นสูง เช่น การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การตรวจวัดออกซิเจนในเลือด และแม้แต่การวัดความดันโลหิต ดีไซน์ที่เรียบง่ายและเล็กกระทัดรัดของ Galaxy Ring ถูกนำเสนอควบคู่ไปกับการกล่าวถึงการทำงานร่วมกับอุปกรณ์ Galaxy อื่นๆ อย่างไร้รอยต่อในขณะที่ตลาดแหวนอัจฉริยะกำลังเติบโต การเข้าสู่ตลาดของ Samsung อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงยุคใหม่ของเทคโนโลยี สวมใส่แบบเล็กและติดตัวตลอดเวลา ในขณะที่ความคาดหวังสำหรับงาน Galaxy Unpacked ปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มสูงขึ้น ข่าวลือเกี่ยวกับการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของ Samsung โดยเฉพาะ Galaxy Z Fold หก ก็เริ่มแพร่สะพัดมากขึ้น ข้อมูลหลุดบ่งชี้ว่าอุปกรณ์นี้อาจมีหน้าจอด้านนอกแบบสี่เหลี่ยมมากขึ้น ด้วยอัตราส่วนที่กว้างขึ้น แก้ปัญหาเรื่องหน้าจอด้านหน้าแคบเกินไปในรุ่นก่อนหน้า คาดว่า Z Fold หก จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่เร็ว และประสิทธิภาพการใช้พลังงานที่ดีขึ้น การปรับปรุงอื่น ๆ ที่มีข่าวลือรวมถึงดีไซน์ที่บางลง การสร้างที่ทนทานขึ้นด้วยกรอบไทเทเนียม และความสามารถของกล้องที่ดียิ่งขึ้น นอกเหนือจาก SmartPhone พับได้ งาน Galaxy Unpacked ปี สองพันยี่สิบสี่ คาดว่าจะเปิดตัวซีรีส์ Galaxy Watch เจ็ด ใหม่ รวมถึง Watch เจ็ด Ultra ที่อาจเป็นคู่แข่งของ Apple Watch Ultra Watch เจ็ด Ultra มีข่าวลือว่าจะมาพร้อมดีไซน์ที่ทนทาน ความแข็งแรงเพิ่มขึ้น และคุณสมบัติการติดตามสุขภาพขั้นสูง เช่น การตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด Samsung น่าจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Galaxy Ring ที่เปิดตัวไปแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย รวมถึงวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ราคาและรายละเอียดทั้งหมดของคุณสมบัติและความสามารถ แม้ว่าข่าวลือเกี่ยวกับหูฟังไร้สายรุ่นต่อไปของ Samsung จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ว่า Galaxy Buds สาม และ Buds สาม Pro จะปรากฏตัวในงาน Galaxy Unpacked ปี สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจาก Buds สอง และ Buds Pro สอง ล้วนถึงเวลาที่ควรได้รับการอัปเกรด Samsung อาจนำเสนอการปรับปรุงในด้านต่างๆ เช่น ระบบตัดเสียงรบกวน Active คุณภาพเสียง และอายุการใช้งานแบตเตอรี่ นอกจากนี้ยังมีการคาดเดาว่าบริษัทอาจใช้คุณสมบัติ เอ ไอ ขั้นสูงกับหูฟังมากขึ้น เช่น การแปลภาษาแบบเรียลไทม์หรือการช่วยเหลือด้วยเสียงที่ดีขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม งาน Galaxy Unpacked ของ Samsung ได้นำเสนอนวัตกรรมที่ล้ำสมัยอย่างต่อเนื่องในด้าน SmartPhone แบบพับได้ สมาร์ทวอทช์และหูฟังไร้สาย แต่ละปีที่ผ่านไป Samsung ได้พัฒนาการออกแบบปรับปรุงความทนทาน และผลักดันขีดจำกัดของสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับเทคโนโลยีมือถือ ในขณะที่เรารอคอยงาน Galaxy Unpacked ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยใจจดจ่อข่าวลือ และข้อมูลที่หลุดออกมาชี้ให้เห็นถึงพัฒนาการที่น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น ตั้งแต่ Galaxy Z Fold หก และ Z Flip หก ที่ทุกคนตั้งตารอคอย ไปจนถึง Galaxy Watch เจ็ด Ultra ที่อาจจะมีการเปิดตัว และ Galaxy Ring ที่น่าสนใจ ในฐานะผู้นำตลาด SmartPhone พับได้ และผู้บุกเบิก เทคโนโลยีสวมใส่ Samsung ยังคงกำหนดทิศทางอนาคตของอุปกรณ์พกพา และเราตั้งตารอที่จะเห็นนวัตกรรมอันน่าทึ่งที่พวกเขาจะเปิดเผยต่อไป ติดตามการรายงานข่าวอย่างละเอียดเกี่ยวกับงาน Galaxy Unpacked ปี สองพันยี่สิบสี่ จากเราได้เลย ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ